สำหรับตอนนี้นะครับก็จะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือการเสริมอาหารด้วยวิตามินรวมนั่นเองครับผมในท้องตลาดนะครับจะมีขายวิตามินรวมสำหรับสัตว์เลื้อยคลานอยู่มากมายหลายยี่ห้อนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้เจาะจงในยี่ห้อไหนยี่ห้อหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมจะใช้ยี่ห้อนี้ครับผม เลพาชีนะครับซุปเปอร์วิตตัวนี้เป็นวิตามินรวมสำหรับสัตว์เลื้อยคลานนะครับผม ก็ส่วนผสมของข้างในเขาก็จะมีเขียนไว้อยู่หลัง ด้านหลังกล่องนะครับผมก็จะมีตั้งแต่แคลเซียมนะครับ มี วิตามินนะครับ L2 มีวิตามิน A D3 วิตามิน E แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเบต้าแคโรทีนโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับผมบางตัวผมก็ไม่รู้จักนะครับมี B12 ด้วยนะครับตัวนี้เป็นวิตามินรวมวิธีให้นะครับก็คือคลุกลงไปในอาหารให้สัปดาห์ละ1ครั้งก็พอครับผม นี่นะฮะ อาจเพื่อนๆถ้าจะใช้อาจจะลองดูยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับยี่ห้อนี้ถือว่าราคาแพงนะฮะในท้องตลาด เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องนำเข้ามาจากอเมริกานะครับผม ก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งของ Exoterra ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับจะใช้ยี่ห้อนั้นก็ได้นะครับผม นี่นะฮะก็จะเป็นผงแบบนี้นะฮะตัวของยี่ห้อเลพาชีก็จะมีกลิ่นของวิตามินเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะฮะสังเกตว่าอาหารที่ผมจะให้เขาในมื้อนี้ก็จะเป็นปลาหลังเขียวเหมือนเดิมแต่ว่าชิ้นเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าคลิปก่อนเพราะว่าน้องกบชุดนี้นะฮะจะมีอายุมากกว่าชุดที่แล้วอยู่ประมาณสัก1สัปดาห์กว่าๆตัวเขาจะใหญ่กว่านั่นเองครับผมก็เลยให้อาหารเขาชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็คลุกกับวิตามินเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็คีบป้อนเขาแบบเดิมได้เลยนะครับ ในเนื้อสัตว์ที่เราเอามาป้อนน้องกบส่วนใหญ่เราจะเป็นเนื้อสัตว์แช่แข็งถูกไหมฮะ ผมเคยไปถามกับคุณหมอ สัตวแพทย์ที่ผมรักษาพาน้องกบไปรักษาอยู่บ่อยๆนะฮะเขาก็บอกว่า อาหารแช่แข็งนะฮะกว่าจะมาถึง น้องกบกินเนี่ย จากกระบวนการแช่แข็งนะฮะก็จะทำให้วิตามินบางอย่างนะครับมันสูญเสียไปจากการเก็บรักษาเนี่ยแหละครับผมฉะนั้นการที่เราเสริมวิตามินรวมให้เขาเนี่ยก็จะทำให้เขาได้วิตามินที่สูญเสียไปตรงนั้นนะครับกลับคืนมานะครับก็จะทำให้ ร่างกายมีความแข็งแรงแล้วก็มีความสดชื่นมากขึ้นนะครับผม ตัววิตามินรวมไม่ต้องให้ทุกครั้งนะฮะให้สัปดาห์ละ1ครั้งก็พอครับ เท่านี้เองครับง่ายๆเลยครับผม บางคนก็อาจจะไปผสมพร้อมกับแคลเซียมเลยตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่ก็คิดว่าก็น่าจะทำได้แหละไม่น่าจะซีเรียสอะไรเนาะแต่บางข้อมูลก็บอกว่าเหมือนมันจะดูดซึมได้ไม่ค่อยดีเท่ากับการให้แยกแบบนี้อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องลองหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มดูนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็คอยติดตามชมนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ